สวัสดีครับผม เจอกันตอนเช้าๆครับบรรยากาศก็ครึ้มๆนะครับ บรรยากาศครึ้มๆมีลมมานะครับลมหนาวๆนะครับลมลมเย็นๆ เหมือนลมฝนนะครับ ลมฝนเหมือนเหมือนฝนจะตกนะครับ ดูครับ ครึ้มๆนะครับ เขตอื่นเนี่ยเขาตกหมดแล้วนะครับแต่ว่าลำปลายมาศไม่ตก อ่า เยียบยอดครับ แต่นี่ไม่มีนะครับไม่มีไม่มีไม่มีเลยนะครับ ไม่มีสักหยด ไม่มีสักหยดเลยนะครับ ไม่มีสักหยดเลยครับพี่น้องเอ้ย มิดอิงติงบ้านมังห้อยไข่ครับ อ่า ไม่มีครับ แต่เมื่อคืนนี้ลมครับลมค่อนข้างแรงนะครับ ลมแรงมากเมื่อคืนนี้บึมบัมบึมบัมบึมบัมมานะครับ นึกว่าจะซัดลงมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับสรุปแล้วไม่มีนะครับ ไม่มีเลย จะมาดูพี่ตะนองทำ ตะนองทำอะไรอีกเนาะเนาะ ล้างน้ำค้างอย่างแล้วนะครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ ทุกวันนะครับ ตอนค่ำก็จะล้างฝุ่นครับ ตอนค่ำก็จะล้างฝุ่น ตกเช้ามาก็ ล้างน้ำค้างครับ อ้าวลินแล้วดิ อ่าเริ่มลินมาแล้วครับบนอยู่หยกๆนะครับว่าฝนไม่ตกไหนเริ่มลินละมาแล้วครับ เริ่มลินมาแล้วเริ่มลินมาแล้วครับ เสียงหลังคาดังปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กแล้วครับ เริ่มลินลงมาแล้วนะครับ เย้ดีใจฝนตกแค่นี้แหละ มันจะตกจริงไหมครับแต่ว่า มองเห็นเป็นเม็ดลงแล้วนะครับ มองเห็นแล้วนะครับ ถ้าตกก็เป็นการดีนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าต้นไม้นี่ครับ อ่า สีนี่สวยงามเหลือเกินครับ เหลืองอลามเลยครับ อ่ามันแรงกับมันแรงนะครับเนื่องจากว่าไม่มีฝนไม่มีอะไรเลย เอาว่าฝนจะตกตั้งหลายวันแล้วนะครับแต่ก็ไม่ตกสักทีครับ สังเกตดู ต้นไม้ ที่อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ ต้นอะไรต่างๆนะครับนี่แม้กระทั่งต้นกล้วยครับ ไม่รู้ว่าถ้าแล้งไปนานๆจะจะหมดหรือเปล่าครับ เพราะปีที่แล้วนี่ต้นกล้วยเยอะมากนะครับ แล้วตกมาปีนี้นะ ละห้องละแหงจะตายแล้วครับนะ อาจจะไม่เหลือครับ อาจจะไม่เหลือ อาจจะไม่เหลือแนว ภาษาบ้านห้าก็ว่าที่มันสียังแนวบ่เนาะ โอ้ ในครัวคึกคักครับคึกคักกันนะ ทำอะไรกันนะครับข้างในคึกคักกันเสียงคึกคักจัง ตกจริงๆครับพี่น้อง ตกจริงๆครับตกจริงๆแต่ไม่แรงครับหรือว่าจะแรงไปกว่านี้ก็ยังไม่รู้นะครับ ก็เป็นสายลงมานะครับเม็ดเล็กๆครับ ตกจริงๆครับไม่เหลือครับ เริ่มเป็นเม็ดลงมาแล้วนะครับ อ่าหนูเหียนแล้วมาแล้ว โอ้หนูเหียนเอาฝนมานำเว้ย ลงจริงๆนะครับลงเม็ดจริงๆ ครับบอกว่าจะตกนะครับแต่ว่า ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นครับ อาจจะมองไม่เห็น มัน เม็ดเล็กๆครับ กำลังลงครับผม กำลังลงนะครับกำลังลงเม็ด เนี่ย แล้วมันก็ ไม่ตกนะครับ เพราะว่านั่งดูตั้งนานนะครับรอลุ้นนะครับว่ามันจะตกหรือไม่ตกรอลุ้นนะครับ โอ้ อะไรมาส่งพี่แอมเนาะนะข่าวสารนะครับ ข่าวสารนะครับข่าวสาร มาเร็วไปเร็วครับฟาสแปดครับ อ๋อ ไม่ตกจริงๆครับ สงสัยจะไม่มีนะครับสงสัยจะไม่มีนะครับ ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่ผมหยุดคลิปเนี่ยกลัวมันอายนะครับ <laughs> กลัวมันอายนะครับไม่มีแล้วครับไปเลย เรียบร้อย ไปทางเขาอาดลาดศรีสะเกษอ่อนหลอดครับ อันนี้พี่ๆทีมงานก็มาแล้วนะครับนี่มากันแล้วครับ โอ้ไปซ้ำ ไม่มีเลยสักเม็ดครับทีนี้ ไปแล้วนะครับ พ่อบอกอยู่บ้านตกเนี่ย ที่อำเภอพลับพลาชัยนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพ่อโทรไปตั้งแต่ตีสี่ว่าที่นั่นตกนะครับ อ่าอยู่ โรงแป้งนะครับ ก็ตกนะครับน้องชายอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ฝนตกเอามันไปขายนะครับ เอามันไปขายเละเลยครับลานจอดรถตอนนี้นะครับเละเลยนะครับ ว่าที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพของเราปอแปะปอแปะปอแปะ ดินดินปล่อยปลอยนะครับตอนนี้ก็หายไปแล้วนะครับ บรรยากาศที่ร้านนวดตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับเงียบ ไม่มีแม้กระทั่งฝน แต่มันครึ้มซื่อๆมันครึ้มซื่อๆนะครับ มันครึ้มซื่อๆมันบ่ตก ครึ้มเฉยๆนะครับ พ่อเก็บได้เยอะไหมเมื่อเช้านี่ เก็บผักได้เยอะไหม
ผมเก็บไว้แต่เมื่อวานนี้
อ๋อ
ให้ลูกเอาไปส่งให้เขา
อ๋อเราส่งอย่างเดียว นี่พ่อเก็บแล้วนะครับ ผักบุ้งครับ
แต่วันนี้ก็ต้องเก็บเอง ให้ลูกเก็บ
เอาวัน วันนี้ต้องเก็บอีก
เก็บทุกวัน
อ๋อ เก็บทุกวันนะครับมีรายได้ทุกวันครับพ่อมีรายได้ทุกวันนะครับ พ่อมีรายได้ทุกวันนะครับวันละสองร้อยสามร้อยนะครับ วันละสามร้อยกว่าบาท นี่ ปลูกผักบุ้งนะครับปลูกใส่ลังเหมือนกันนะครับเหมือนที่ร้านนะครับ ปลูกเหมือนกันนะครับ ก็พ่อบอกว่ามันสวยครับ ก็สวยจริงๆนะครับตอนนี้อยู่ที่ครัวนะครับไม่รู้ว่าพี่แอมจะทำอะไรให้กินนะครับวันนี้ครับ <laughs> พ่อบอกเก็บได้เก็บทุกวันเลยมั้ง เช้าก็โทรกลับบ้านแต่ตีสี่พ่อบอกว่าฝนตกนะครับ แต่ที่ร้านเราไม่ตกไม่มีสักเม็ด <laughs> เรียกว่าไม่มีก็ได้นะครับ โอ้ที่ลงคลิปไปเนี่ย มันปล่อยๆครับ มันปล่อยๆครับผม ปล่อยๆครับ ไม่ถึงกับว่า รุนแรงครับ โอ้ดูต้นไม้เนี่ยพี่น้องเอ้ย เลี้ยงมาแล้วครับ ต้นบักมี่ก็สิตายแล้วนะนะ เลี้ยงเขาเลี้ยงเขาแล้วครับ ต้นมะนาวนะครับต้นมะนาวดูต้นมะนาว แรงมากครับโอ้ แรงครับมันแรงมันแรงครับ แรงมากๆครับ เพิ่งจะเห็นปีนี้นะครับตั้งแต่มาอยู่สามปีนะครับ โอ้เอาการเลยนะครับ เข้ากลางเลยนะครับปีนี้นะครับ แรงที่สุด เท่าที่เคยเห็นมาหรือจะมาตอน มันยังไม่ถึงฤดูมันนะ อาจจะเป็นไปได้ครับ ว่า นี่ก็กลางเดือน ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อ่าถ้าไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้า ถ้าไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้านะครับวัน รอติดตามกันต่อไปนะครับ เราไม่ใช่กรมอุตุนะครับที่จะเดานะครับ อ่าไม่ใช่กรมอุตุ ที่จะรู้ล่วงหน้าว่าฝนจะตกวันไหนวันไหนครับ ว่ากันไป วันนี้ก็เห็นบรรยากาศมันครึ้มๆนะครับผมก็เลยนั่งเดินออกมานั่งนี่ที่หน้าร้านเนี่ย หน้าบ้านนี่แหละครับ นั่งเล่นกับพ่อดูฝนจะตกไหมเนี่ยมันก็ไม่ตกครับ ปอแปะปอแปะมาก็หายจ่อยนะ ไปอัดลาด
อยู่ยาก
วันนี้ก็เปิดร้านตามปกตินะครับผม เปิดร้านตามปกตินะครับ เริ่มเปิดแล้วนะครับอ่ายินดีต้อนรับนะครับสำหรับผู้ป่วยที่เดินทางเข้ามา อ่าก็อย่าลืมเด้อถ้าจะเดินทางเข้ามานะครับที่ร้านนวดเราก็โทรมาก่อนนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งเด้อพี่น้อง โทรเข้ามาก่อนนะครับอ่าโทรเข้ามาก่อนให้ได้ ถามไถ่อาการกันก่อนนะครับว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเปล่านะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาตามเพจครับเพจนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ ทักเข้ามาได้เลยครับผม ร้านก็จะเปิดตั้งแต่สองโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับสามารถโทรเข้ามาปรึกษาอาการได้แต่ สองโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ามีการผ่าตัดหรือว่ามีโรคประจำตัวก็ บอกคุณหมอนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ จะได้ไม่พลาดจะได้ไม่มีปัญหาในการรักษานะครับอย่าปกปิดนะครับ อย่าปกปิดว่าเป็นโรคประจำตัวอะไรนะครับ โรคประจำตัวนะครับ บางคนมนถามว่ามีโรคประจำตัวไหมก็โรคกระดูกทับเส้นนี่เลยค่ะนั่น ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคประจำตัวอะไรนะครับ โรคประจำตัวหมายถึงโรคตับโรคไตโรคปอดโรคมะเร็งโรคตับโรค ไตโรคตับนะครับ อ่าโรคหัวใจนะครับอ่ารูมาตอยด์โรคไทรอยด์ความดันเบาหวานอะไรประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้ครับ ไม่ใช่ว่าโรคที่เราเป็นอยู่ปัจจุบันนะครับไม่ใช่ว่าถามว่ามีโรคประจำตัวไหม ก็กระดูกทับเส้นนี่แหละครับผมก็เออ ไม่รู้จะว่าไงเหมือนกันนะครับก็ต้องอธิบายกันให้ฟังนะครับ อธิบายให้แกเข้าใจให้ผู้ป่วยเข้าใจนะ เราตามที่บอกนะ จะได้ไม่มีปัญหาตอนมารักษานะครับ ถ้าคุณหมอพบนะครับ ท่านก็จะไม่รักษาให้นะครับ ก็จะหยุดการรักษาทันทีนะครับ จะหยุดการรักษาทันทีถ้าว่า ท่านพบโรคประจำตัวที่เป็นอันตรายนะครับ อย่างเช่นโรคหัวใจโรคตับโรคมะเร็งโรคปอดโรคไตนะครับโรคพุ่มพวงนะครับ อ่าอันนี้เนี่ยอันตรายครับ แล้วก็ ผู้หญิงที่มีครรภ์ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ สตรีมีครรภ์ไม่สามารถทำได้ อัมพฤกษ์อัมพาตอันนี้ก็ไม่สามารถรักษาหายได้ครับ จึงอยากให้โทรเข้ามานะครับ แล้วก็การผ่าตัดที่มีเหล็กในร่างกายนะครับ การผ่าตัดที่มีเหล็กในร่างกายนะครับ อ่าก็จะมีบางกรณีที่สามารถทำได้ บางกรณีก็ทำไม่ได้เลยนะครับ อ่า ผมต้องอยากให้โทรเข้ามาก่อน จะได้ ชัวร์นะครับ จะได้ชัวร์ เอาแบบชัวร์ๆครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลแล้วก็ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศด้วยนะครับผมก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม